ไม่ไม่ไม่คุ้นชื่อเพลงอ่ะ แม่อายุเท่าไหร่นะหนูสาม สามสิบ สาม สามเอ็ดสามสองครับพี่สามเอ็ดสามสอง คันหูเป็นไรวะ เพลงนี้ก็ไม่เคยฟังเลยเนี่ยที่ผมเปิดอยู่ตอนเนี้ยข้างๆหัวใจเนี่ย สามสองจ้ะ อายุเท่าพี่อะเอาดีพี่ไม่นอนสิวขึ้นอะดี เพลงพอไหมพอครับพี่เพราะแต่ผมไม่น่าเคยฟังอ่ะเพราะแบบไม่คุ้นเลยเฮ้ยไปเอาอันนี้มากินดีกว่า นี่ของแรของแร เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเอามาขายนะพี่เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเอามาขาย พรุ่งนี้ไปเรียนไหมไปครับ สวัสดีคนดูห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคน พอขากินหมดก่อนพี่ว่า นอนบ้างนะครับพี่เดี๋ยวนี้นอนเร็วครับพี่เดี๋ยวนี้นอนเร็ว ขอเพลงหน่อยฝันรีไปว่าเร็ว ขอทีละเพลงนะพี่คนขอเพลงมาเยอะมากเลยอ่ะ อืมอร่อย เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะลืมแล้ว เชลชิบหายแล้ว เขาเรียกว่าแคคเกอร์แคคเกอร์อะไรวะแคคเกอร์ไม่ใช่ทุเรียนอ่ะอันนี้มันเป็นทุเรียนอ่ะแล้วแบบอันนี้มันเป็นแบบเหมือนขนมเลยอ่ะ อืม อืม เพลง เพลงนี้ฟังบ่อยนะ ฟังใน TikTok อ่ะ อืม เป็นลูกพี่ได้เลย ทำไมอะพี่ อร่อยว่ะโอ้โหกินแล้วแบบ พอกินไปแล้วมันหยุดกินไม่ได้อะเป็นอะไรไม่รู้ชอบติดนิสัยแบบเนี้ย กินไปแล้วแล้วแบบอยากกินอีกอยากกินอีกเรื่อยๆเวลาเดียวมานานยังเพิ่งมาครับพี่เพิ่งมาเพิ่งมาไม่นานมากครับ ยังไม่นอนเหรอลีโอยังไม่นอนครับพี่ผมเพิ่งมาไลฟ์เองครับ อืม คงดีถ้าเป็นเธอ งั้นเป็นยายแล้วแหละทำไมอะพี่ บักลีโอมาเที่ยวนะโอ้ยใครเรียกเนี่ย ออนออนแอน อ๋อ ดีจ้าลีโอสวัสดีครับ อืม เฮ้ยมีแบบนี้เลยว่ะโคตรเท่ เพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนอยู่บ้านกันครับ แตนแตนใจเย็นพี่ใจเย็น เขาพิมพ์เขาก็พิมพ์มาได้แหละพี่แต่อันไหนที่แบบ อันไหนที่แบบไม่น่าตอบผมก็ไม่ตอบ ผมก็ไม่ตอบเลยพี่ อะไรที่แบบผ่านไปแล้วก็นั่นแหละผมก็แบบไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่ ไม่ขายแล้วพอหากินหมด ลีโออายุสิบหกพี่ก็เป็นยายแล้วจ้าเอาดีพี่ แต่จะสิบเจ็ดแล้วพี่จะสิบเจ็ดแล้วปีนี้สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคม เป็นไงบ้างน้องสบายดีพี่ชายพี่เอฟเป็นไงบ้างอ่ะพี่ไม่เห็นนานเลยพี่ชาย
พี่เสก ขอบคุณมากนะที่ทำให้ผมรู้ว่าสวรรค์มันเป็นยังไง ผมแค่นี้นะ
เหงาไหมน้องเหงาดิพี่เออจริงอีกไม่นานพี่จะได้เป็นยาน
ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าใจ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขึ้นเปลี่ยนเลยเอาดีน้ำหนึ่ง
ว่าบางทีสวรรค์กับนรก
เพิ่งเห็นกดติดตามมาเมื่อกี้เลย
แม่งก็คือที่ที่เดียวกัน ผมรู้ว่าผมก็เป็นแค่ลูกเขยแม่ไม่มีสิทธิ์จะหวังอะไร
ตาแกมป่อง
แต่พี่หมอเขาไม่ใช่ลูกเขานี่
แม่งเอ้ยกินแล้วมันหยุดกินไม่ได้วะ เปิดให้เรานะพี่ชั้นชั้นมันจนเนี่ยอย่าลืมพาหลานมากินชาไข่มุก จะเลี้ยงจนโตเลยไม่ขึ้นนานมากนึกว่าปิดช่องไปแล้วบ้างโอ้ไลฟ์ทุกวันน่ะพูดจริง ไลฟ์ทุกวันน่ะ เอ๊ะ นัดนัดได้อยู่ปะนัด นัดได้อยู่ปะ ไอ้นั้นไม่ได้ดูอยู่อ่ะไอ้นั้นมันพิมพ์ในแชทมา ขอบคุณดอกกุหลาบครับพี่ขอบคุณครับ วันนี้พรุ่งนี้วันพฤหัสแล้ว วันนี้แล้วคนเดียวไลฟ์คนเดียวครับพี่ เธอจะ ความใจ เด็กคง ไม่เสียเวลา เธอจะมีคน อย่างนี้ผมก็ชอบฟังนะแบบโอ้ไม่ไม่ใช่ชอบเราเปิดประจำเลย ก็ชอบอะ ตอนนั้นไปเปิดบ้านวิชาการที่เทคโนไม่เห็นเจอเลยอยู่นู่น ไปดูรถไปดูรถ ไปดูรถตอนที่เปิดบ้านน่ะใช่ปะไปดูรถ ไปเบิ้ลรถมา ตอนที่วิไลแบบเขาเปิดบ้านน่ะเพื่อนไปเที่ยวหมดแล้วดีไม่ไปเที่ยวพี่มันก็อยู่บ้านนั่นแหละไปนอนแล้วนะเรียวฝันดีครับไปนอนแล้วนะลูกฝันดีครับพี่ฝันดีพี่พี่ทุกคนนะครับใครไปนอนแล้วก็ฝันดีนะครับพี่ ที่เรียกน้าหรือพี่ก็ได้เพราะฉันแก่กว่าแม่เธอโอ้ผมเรียกพี่หมดทุกคนแหละพี่ ผมเรียกพี่หมดทุกคนหรอกเอ๊ะเดหมดทุกคนแหละ ตอนหลังดูเรียวเคย พี เค กับพ่อไหมเคยครับพี่ โยน่ารักจังขอบคุณครับ สวัสดีคนดูห้าร้อยหนึ่งคนนะครับพี่พี่ ส่งใจส้มให้ผมได้นะครับพี่พี่ ถ้าพี่เงียบแสดงว่าคาไลหลับคาไลอะนะพี่ เรียกพี่ ข้าวแปลกจัง มานั่งเล่นด้วยคนบ่อยอ่ะ หิวข้าวไหมเทา ทีข้าวให้กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ จอซ่อมยังอยู่โอ้โหยังไม่ได้ซ่อมพี่ สี่พันห้า โคตรแพง เซ็งเลย เก็บไปเรื่อยๆพี่ไม่ต้องรีบเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ซ่อมเอง ตังค์จะไม่มีเก็บเพราะไอ้นี่แหละเพราะกินเยอะนี่แหละ โอ้ผมซื้อทีซื้ออะไรกินทีสองสามร้อยอะแบบของกินเล่นนู่นนี่นั่นหือ พอกินกินก็ยัดยัดยัดแล้วก็อ้วน วันนี้ไปชั่งน้ำหนักมาล่าสุดเลยวันนี้ไปชั่งมาแปดสิบสามโลอ่ะพี่ วันนี้ไปชั่งน้ำหนักมา จากเจ็ดสิบกว่าๆโอ้โห ผมว่าน้ำหนักแบบตอนเจ็ดสิบแบบยังดีแล้วโอ้โหอันนี้เพิ่มมาสิบกว่าโลอ่ะ เพิ่มมาโอ้เออใช่เพิ่มมาสิบกว่าโลอ่ะโอ้โห สวัสดีน้องสวัสดีครับขอบคุณดอกกุหลาบครับ ดังลูนยังฉันเอาแล้วลีโอไปวิไลยังไงจ๊ะยืมรถพ่อไปพี่ แต่แต่พรุ่งนี้ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าเพราะพ่อต้องต้องใช้รถจริงๆอ่ะ เหมือนว่าแบบเขาหารถไปทำงานไม่ได้ ไม่ก็นั่งนั่งโบ๊ทไปก่อนแต่ท่านประธานเพิ่งเลิกงานสวัสดีครับพี่พัฒน่ารักครับลีโอสวัสดีครับ เอ้ยสวัสดีทำไมวะขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หล่อค่ะลีโออู้แต่อือหืออืมแต่ผมโคตรโกรธตอนนั้นน่ะแบบไอ้คนที่คนเม้นต์น่ะที่หาว่าคนดูผมมีแต่เนี่ยผมโคตรไม่ชอบเลยมาว่าคนดูผมเนี่ยว่าคนดูผมน่ารักทุกคนนะโห แค้น อย่าให้รู้นะใครเม้นต์น่ะ ตอนนั้นน่ะ เมื่อวานไม่ได้มาดูอะไรงานหนักมากเมื่อวานผมก็ไลฟ์แป๊บเดียวเหมือนกันครับพี่เพลียเพลียมากเลยช่วงนี้เรียนหนักด้วยถึงจะแบบไปเรียนสายแต่ก็เรียนหนัก แกจริงยอมรับเลยโอ้โหพี่แต่มันพูดแบบนี้โอ้โหแบบ แย่งรถพ่อแล้วหนึ่ง <laughs> แม่จอไลฟ์อยู่นะ สวัสดีค่ะ รบกวนสอบถามค่ะไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยครับพี่ไม่ได้คุยครับน้องแมวชื่ออะไรชื่อเทาครับ สีเทาพี่ผมเลยตั้งเทาเลย คอมเมนต์ว่าอะไรเหรอนะแบบเขาแบบยังไงอะแบบ ยังไงเขาเขาเม้นเขาเม้นอีกช่องนึงอะช่องน้องผมที่น้องผมแบบผม พี เค กับน้องผมอยู่แล้วเขามาเม้นว่าช่องผมอะคนดูผมอะมีคนที่แบบโตๆอะแบบยังไงอะเออนั่นแหละ แล้วแล้วแบบเออไอออฟไอออฟมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก มันมันก็แบบแล้วมันก็อ่านเม้นต์อะแล้วผมได้ยินอะผมโคตรแบบ โคตรขึ้นอะ แบบโอ้โหมาว่าคนดูผมแบบนี้ได้ไงโอ้โหเออนัดนัดไปบอกไอ้ฟิล์มให้หน่อยดิไปบอกไอ้ฟิล์มให้หน่อยท่อเนี่ยมันใส่ไม่ได้เลยมันวิ่งไม่ออกจริงๆเว้ยนัดดูอยู่ใช่ปะเมื่อกี้กูดูเมื่อกี้ สวัสดีดีโอดีครับ มันแบบขอมันมันยังไม่จ่ายจ่ายมันยังไม่จ่ายตังค์มึงใช่ปะมึงก็บอกมันให้หน่อยว่าแบบเออให้โอยืมหน่อยให้โอยืมหน่อยมันมันต้องไปทิปอะไรแบบเนี้ยพอท่อนั้นเนี่ยยังไงใส่ก็ขับได้อยู่แล้วขับไปก่อนน่ะได้อยู่แล้ว ใส่ได้พอดีเลยแหละ เอามายืมเอามายืมใส่ก่อน เพราะกูจะได้ไม่ต้องมีเพราะกูจะได้แบบมีรถไปเรียนไงไม่อ่านเมนไปนอนแล้วนะอ่านพี่อ่านพี่ อย่าพูดเดี๋ยวนะมาพูดอะไรพี่ ก็มัน ยังไง มันพิมพ์มาแต่แบบผมออกไปตอบมันไม่ได้ ใบไหนของช่างแมวหรือตัวช่างแมวช่างแมวใส่ช่างแมวไปก่อนตัวนั้นยังไงใส่มันยังมันยังไงมันก็เข้าใจป่าวว่ารถมันอืดอ่ะเพราะแบบ เพราะแบบมันต่างกันเว้ยเอาเอาช่างแมวไปยืมใส่ก่อนบอกบอกไอ้ฟิล์มเลยแล้วอะบอกว่าให้ฟิล์มมาใส่ท่อชานไปก่อนยืมไม่กี่วันหรอกสองสามวัน ถึงอายุเยอะแต่ก็ยังดูรู้ไง ว่าจะรู้ว่าคนเรา นัดพรุ่งนี้มาเล่นมานั่งเล่นกับกูนะไม่มีใครมานั่งเล่นกับกูเลยเนี่ยโคตรเหงาอ่ะ แก่แล้วก็มีหัวใจนะไม่ได้ไม่ใช่พี่คนดูผมมีคนน่ารักน่ารักเด็กๆอยู่ วันนั้นเรายังเด็ก ฝากขอจอขอใจหน่อยนะครับพี่พี่ฝากส่งฝากส่งใจส้มหน่อยนะครับ ฝากส่งใจส้มฝากขอจอขอใจหน่อยนะครับพี่พี่จะได้เปิดการจะได้เปิดการมองเห็นครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะพี่พี่ แชร์ให้เพื่อนพี่น้องปู่ย่าตายายให้มาดูเลยพี่ ช่องเรียวไม่ค่อยแจ้งเตือนแม่หรือโดนจำกัดพี่โดนจำกัด โดนโดนจำกัดมาตั้งนานแล้วแหละไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน หงุดหงิดเหมือนกันพี่ช่องเป็นเหมือนเนี่ย เปลี่ยนสีไฟบ้างดีกว่าวะ สีนี้ก็ได้อยู่มั้ง ไปแก่ต้องใช้เวลานะไม่ให้เดินไปแก่ได้นะฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับ วัยรุ่นไข่เจียวเอ้ยทำไมชื่อคุ้นๆยัง ใจ พอแล้วขอบคุณครับพี่ปอนขอบคุณครับ สวัสดีคนดูห้าร้อยยี่สิบเก้าคนนะครับ เคยเห็นมีคนลงด้วยลีโอด้วยว่าถามเรื่องแฟนแล้วโดนบล็อกนางเอาไปลงฟีดต่อต่อ ก็มาถามเรื่องถึงพี่พี่คนนั้นนี่แหละพี่แล้วแบบยังไงมันผ่านมาแล้วอ่ะแบบผมรู้ว่าเขาถามแต่แบบยังไงอะแบบเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วอ่ะเออว่าแบบเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยเพราะมันมีคลิปอยู่แล้วแต่บางคนไม่รู้อ่ะก็ไม่เป็นไรพี่แต่แบบ ยังไงอ่ะเขาไม่ได้ถามแค่รอบเดียวเขาถามมาย้ำๆย้ำๆว่าเลิกกันแล้วเหรอคะทำไมถึงเลิกคะแบบยังไงอ่ะแบบน้องน้องไปทำแบบนั้นอ่ะทำไมคะอะไรแบบเนี้ย มาถามแบบเนี้ยผมย้ำๆอ่ะ เพลงพอค่ะตั้งชื่อแมวว่าท่านประธานได้ไหม อืม เขา มันยังไม่รู้ชื่อตัวเองเลยผมเรียกมันยังไม่หันเลย แบบผมอ่านแล้วแบบยังไงผมเห็นเม้นอะไรพวกนี้แบบผมเห็นบางทีแบบยังไงมันก็แบบรู้สึกผิดแล้วเว้ยพี่มันรู้สึกผิดจริงๆแบบเออเราที่เราไปทำแบบนั้นน่ะ แล้วแบบยังไงยิ่งมีเม้นแบบมาถามย้ำๆแบบนี้ผมก็แบบไม่อยากให้เป็นเหมือนเดิมแล้วอะ วันนั้นที่ผมไลฟ์อะที่ผมไลฟ์มาบอกอะโอ้โหพี่ที่ผมไลฟ์มายอมรับมาขอโทษพี่ๆอะที่คนดูสองสามหมื่นอะโอ้โห ตอนนั้นผมทำตัวไม่ถูกจริงโอ้โหน้ำตาจะไหลแบบ โอ้โหแบบโคตรอะโคตรโคตรอะ ผมเลยแบบต้องแบบรีบปิดไลฟ์อะมันไม่ไหวจริงเว้ยพี่ ผมไม่อยากแบบยังไงแบบให้แบบคนเห็นว่าแบบผมเป็นแบบนั้นน่ะไม่อยากให้ผมเห็นแบบผมในมุมนั้นน่ะเอาง่ายๆ รู้แค่เราก็พอเลยน่ารักตลอดอยู่พัทยาใช่ป่ะใช่ครับ พอเธอผ่านแล้วผ่านไป เปิดเพลงอะไรดี
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
อืม มันคืออดีตนะลีโอครับพี่ เห็นมีคนเม้นไงพี่ คลิปนั้นอ่ะถึงผมถึงผมแบบจะเอาเขาลงหลุมแล้วอ่ะแบบอีกช่องนึงแบบผมก็เห็นผมก็เห็นเขาเอาไปลง ไม่ใช่ว่าถามไม่ได้แต่แบบยังไงอ่ะผมแบบผมแค่แบบไม่อยากตอบไม่อยากพูดแบบเรื่องเรื่องแบบเก่าๆอะไรแบบนี้เข้าใจความรู้สึกลูกมันผ่านไปแล้ว เราโฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่าครับพี่สวัสดีครับลูกชายสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ เพลงที่พี่ขอไม่เปิดจริงๆหรอครับเพลงชื่ออะไรครับพี่เพลงชื่ออะไรครับ <laughs> ครับเออใจเย็นพี่โป้งใจเย็นพี่บางคำถามมาก็จี้กันไป เฮ้ยเชือกวิเศษเออเชือกวิเศษไม่ได้ฟังเอ้ยไม่ได้ฟังนานแล้ว เชือกวิเศษขอเพลงคลื่น ได้พี่เชือกวิเศษแล้วก็คลื่นแล้วก็ ไม่ต้องขอโทษครับ อืม คลื่นโอเคครับพี่เชือกวิเศษแล้วก็คลื่น มันก็เรียนเมื่อวันทำวันนี้ดีก็พอ อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันวันนี้วันนี้วันวันนี้วันนี้อะไรอะไรนะมีคนมาเม้นมามาเม้นผมต่อต่อเอ้ยคลิปที่ผมลองต่อต่อคลิปคลิปล่าสุดนี่แหละมาเม้นว่าไม่เห็นหล่อเลย ผมก็เลยเม้นตอบกลับไปว่าแบบ ยังไงอะผมตอบกลับไปว่าผมก็ยังไม่ได้บอกนี่ครับว่าผมหล่อเขาบอกว่าอะไรจ้าจ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วผมก็เลยตอบกลับไปอีกว่าครับพี่คนสวย เนื่องจากให้ให้เต้าเรียวนะครับพี่ขอบคุณครับยายหวานเย็นอย่าไปกินมากแค่พรุ่งนี้จะกินอะไรก็เครียดแล้ว <laughs> โอ้โหพี่มาแบบอือหือฝันนี้แบบ แม่ว่าริวเป็นคนน่ารัก ผมก็ไม่เคยบอกนี่ว่าผมหล่อไม่เคยบอกว่าหน้าตาดีนี่ผมแบบ แล้วแบบเออไม่เห็นหล่อเลยผมก็ไม่ได้ถามด้วยจะมาจะมามิ้นทำไม ตอนนี้เขาลบเม้นไปแล้วตอนนี้เขาลบเม้นไปแล้วผมกดเข้าไปดูแล้วนี่ว่าเขาจะตอบมาอีก ผมค้าพี่คนสวยเลย <laughs> พี่คนสวยที่สุดในโลก สวัสดีนะ